สวัสดีครับเพื่อนๆครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับนะ ผมเอากีตาร์นะครับ Martinez Hispania นะครับนะสีใหม่ทั้งสี่สีนะครับนะให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับนะซึ่งต้องบอกว่า สองคลิปแรกเนี่ยนะครับนะก็ ผมทำไว้แล้วนะครับ Red Cherry นะครับนะคือให้ได้ยินเสียงนะครับมาสอนแนะนำการใช้ ตัว ออปชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น โอ ที จี การปรับอะไรต่างๆนะครับนะแล้วก็แนะนำเรื่องเสียงเรื่องลูกเล่นอะไรไปหมดแล้วนะครับนะผมว่าคลิปคลิปนี้เนี่ยนะครับนะคงจะมาแนะนำสีอย่างเดียวนะครับนะแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็เป็นสีเขาเรียก Sunburst เก่านะตอนนี้เขาจะใช้ชื่อว่าสี Conex นะครับนะสี Conex ก็ตัวนั้นเนี่ยนะครับนะก็ทำคลิปเสียงให้แล้วนะครับนะแนะนำการใช้ออปชันต่างๆแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยนะครับนะ จะมานะครับแนะนำสีเป็นหลักเลยนะครับนะซึ่งตัวที่อยู่ในมือของตัวแรกเนี่ยนะครับนะตัวนี้นะครับนะจะเป็นสีขาวนะครับเป็นสีขาวนะครับนะสเปคก็นะครับนะต้องบอกว่า มันก็เหมือนกันทุกตัวแหละนะครับนะก็จะเป็นอ่า all solid นะครับ frame maple นะครับนะเป็น all solid นะครับนะแล้วก็อ่าตัวตัวคอเป็นมะฮอกกานีนะครับนะแล้วก็ตัว fingerboard เนี่ยจะเป็น rosewood นะครับนะตัวนี้สีขาวแล้วครับนะสีขาว อ่าสีขาวเนี่ยมันจะทำ สวยเลยนะครับนะ ด้านด้านหน้าก็ขาวนะครับ คอก็สีขาวนะครับนะ แต่สีสีนี่แบบสีพวกสีงานรถยนต์เลยนะ นิ้งสวยมากนะครับนะ อ่ะ นะ ตัวเนี่ยครับพอเป็นสีขาวเนี่ยนะครับเป็นสีขาวเนี่ยก็จะกลืนกลืนในตัวนี้นิดหนึ่งนะครับนะกลืนกลืนตัวนี้นิดหนึ่งนะสำหรับคนที่ชอบสีขาวนะตัวนี้ผมว่าพลาดไม่ได้นะขาวสวยเหมือนกันนะครับคนทักมาเยอะมากนะครับวันนี้ก็เลยต้อง มาทำคลิปก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวหมดนะอันตัวนี้เป็นสีขาวนะครับนะเป็นสี white นะครับนะอ่ะหน้าตาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะขาวประมาณนี้หน้าตาอย่างนี้สวยงามมากๆนะครับพอมาสีขาวเสร็จนะครับนะก็ต้องขาดไม่ได้เราก็จะต้องมีสีดำนะครับตัวนี้เป็น Hispania สีดำนะครับเป็นไงบ้างโอ้สีดำเนี่ย เนี่ยดำแบบดำสนิทเลยนะนะครับหน้าก็ดำนะครับนะ หลังก็ดำนะครับนะต้องเชิดเชิดให้นิดนึงถึงจะเห็นนะครับนะเพราะว่าสีดำที่ถ่ายรูปยากอยู่เหมือนกันนะครับนะพอสีดำเนี่ยนะครับนะผมว่าไอ้ตัว headstock เนี่ยนะครับนะมันจะดู ไอ้ตัว ตัว abalone ตัวเนี้ยนะครับนะ มันจะดูเด่นออกมานะครับนะคอก็ทำเป็นสีดำนะครับนะคือทุกอย่างเนี่ยดำดำสนิทเลยอันนี้คือสีดำนะครับเพื่อนๆนะเฮ้ยดุเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะก็ตัวนี้นะครับสีดำสวยนะครับ ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าสี Black Transparent นะครับ Black Transparent โอ้โหตัวนี้แบบต้องบอกว่านะครับ สวยมากอะนะครับ มันจะแบบกีตาร์เหมือนพวก Millennium กีตาร์นี่สีประมาณนี้เพื่อนๆเห็นไหม อ่า นี่เขาเรียกเขาเรียก Black Transparent นะครับนะ อ่า ซึ่งตัว Black Transparent เนี่ยนะครับนะมันก็จะโชว์สีคอนะครับ มันจะเป็นเราจะเห็นสีคอของมะฮอกกานีนะครับนะ สีของ Head Plate ที่เป็น Rosewood มันจะเห็นมันจะโชว์ แต่ว่าถ้าเป็นขาวกับดำเนี่ยนะครับนะ เราจะไม่เห็นเนื้อสีตรงนี้เพราะเขาจะทำสีมาหมดเลยนะครับนะ อ่ะ ตัวนี้เป็นสี Black Transparent นะครับนะ แล้วก็ อ่า ตัวด้านหลังเนี่ยนะครับนะ ผมในวิดีโอเนี่ยมองมองยากนะครับนะ แต่มันก็จะมีมีลายเฟรมมันอยู่นะครับนะ เป็นลายเฟรม เป็น Black Transparent แล้วจะออกดำๆไปเลยอ่ะนะครับนะ จะออกดำๆไปเลยข้างหลัง นะครับ อ่ะแต่สีสวยนะ เสียงแบบสีผมว่ามันแบบยุค millennium ดีนะครับตัวนี้ โอ้โหแบบ เห็นแล้วชอบอ่ะตัวนี้นะครับนะ แล้วเราก็มาปิดท้ายอีกหนึ่งตัว อันนี้ก็เป็นสีเขาเรียกสี Sunburst นะครับ สี Sunburst ใหม่นะครับ สีในคลิปไปแล้วไอ้สี Sunburst ตอนนั้นเขาจะเปลี่ยนชื่อว่าเป็น Conex นะครับนะ เพราะฉะนั้นไอ้สี Sunburst ตัวใหม่จะหน้าตาประมาณนี้ครับเพื่อนๆ สีจะประมาณขนาดนี้นะครับนะ ก็ นะตัวนี้ก็จะเป็น นะครับ เห็นไหมจะโชว์ลาย tiger ชัดเจนนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะโชว์ไม้อะไรปกตินะครับนะ อ่ะ หัวลูกบิดเห็นไหมนี่สีประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะ อ่ะเพราะนั้นนะครับนะในคลิปเนี่ยนะครับนะผมก็จะเน้นให้ดูสีเป็นหลักนะครับนะเดี๋ยวผมจะแนบคลิปสองคลิปแรกไว้ให้ด้วยนะครับนะเพราะว่าสองคลิปแรกเนี่ยผม ทดสอบเสียงให้ฟังแล้วนะครับนะก็แนะนำการปรับแต่งอะไรทุกอย่างนะครับ option ต่างๆที่อยู่ในกีตาร์ของ Hispania ไว้นะครับนะก็นะครับลองไปกดเดี๋ยวผมจะแนบแนบลิงก์ไว้นะครับนะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับนะก็อ่า ก็นะครับ ใครชอบนะครับตัวนี้ Martinez Hispania นะครับนะเป็นกีตาร์ที่บอกว่า เรียกว่าประจำยุคนี้เลยนะครับนะเรียกว่าสำหรับคนที่ชอบถ่ายวิดีโอชอบทำคลิปพวกนี้ดีมากนะครับนะเพราะว่า ต่อเข้ามือถือโดยได้โดยตรงแล้วเสียงโคตรชัดนะครับนะเสียงแบบเหมือนงานห้องอัดอะนะครับนะก็ใครชอบนะครับนะก็จัดเลยหรือว่าจะเอาไว้ซ้อมเล่นที่บ้านใส่หูฟังเล่นก็ได้นะครับแทน silent กีตาร์ได้เลยนะครับนะแล้วก็แต่ว่าตัวนี้มันได้ความ feeling เป็นเป็นกีตาร์มากกว่าพวก silent กีตาร์นะครับนะแล้วหรือว่าจะไปออก stage เนี่ยนะครับนะบอกเลยว่าภาคไฟฟ้าตัวนี้ มันแบบระดับห้องอัดเอาอยู่ทุกเวทีสบายๆนะครับนะก็ผมฝากแล้วกันนะครับนะมีสีใหม่มาทั้งหมดสี่สีนะครับ Martinez Hispania นะครับนะก็จะมีสีมาใหม่ก็สีขาวสีดำนะครับแล้วก็ Black Transparent แล้วก็ตัวสี Sunburst ใหม่ตัวนี้นะครับนะก็ตัวนี้สินสอดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ใครที่สนใจนะครับนะก็แวะมาชมได้ที่ Mayson Guitar Shop ทุกสาขานะครับแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับในคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ